รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตามก้องไปเจอนี่วันนี้ก้องจะพามาตามรอยตำนานความเชื่อเกี่ยวกับครุฑทราบหรือไม่คะว่าแม้แต่ตอนเกิดองค์ครุฑก็บินมาส่งเราด้วยในเวลาซื้อขององค์ครุฑก็ต้องประทานให้เราตอนมีครอบครัวองค์ครุฑก็ต้องเป็นสักขีพยานแม้กระทั่งวาระสุดท้ายที่เราจากโลกนี้ไปองค์ครุฑก็ต้องบินไปส่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเราครุฑอยู่กับเราตลอดเวลาอยากทราบว่าองค์ครุฑอยู่กับเราตลอดเวลาได้ยังไงติดตามชมได้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก้องอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ครุฑนะคะแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับครุฑแห่งแรกและแห่งเดียวของอาเซียนนะคะและที่นี่นะคะก้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหมีครุฑอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะสร้างในปีห้าสี่นะคะและเพิ่งเปิดให้เข้าชมมาไม่นานนี้เองนะคะพิพิธภัณฑ์ครุฑเนี่ยอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนะคะบางปูจังหวัดสมุทรปราการด้านในพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวยังไงบ้างเนี่ยและจะเอาคุณผู้ชมนะคะตามก้องมาเจอนี่ที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่หนุ่มค่ะตอนนี้พี่หนุ่มมาขอความรู้พี่หนุ่มเลยเพราะพี่หนุ่มเนี่ยอยู่กับพิพิธภัณฑ์ครุฑมากี่ปีละ
ครับสวัสดีครับ ก็เข้าปีที่สองแล้วครับ
ด้านหลังของนี่คือองค์ครุฑที่ใหญ่มากๆเลยองค์นี้เนี่ยสูงเท่าไหร่คะ
คือองค์เนี้ยครับก็จะสูงอยู่ที่ เก้า เมตร ยังไม่รวมฐาน
แต่มีองค์นึงนอนอยู่ตรงนั้นด้วย
คือองค์เนี้ยครับเดิมเนี่ยเป็นองค์ที่ประดิษฐานอยู่ณพิพิธภัณฑ์ครุฑตรงกลางนี้ แต่เนื่องจากว่าองค์นี้ครับได้อัญเชิญมาจากอาคารเพชรบุรี
อ๋อ
ซึ่งเป็นองค์ครุฑที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่เป็นตาตั้ง
อันนี้ อ๋อองค์ครุฑนี่คือไม่ใช่ใครจะสร้างก็สร้างได้
ใช่ครับ
จะต้องได้รับพระราชทานอนุญาตก่อน
ใช่ครับ
องค์นั้นเนี่ยเป็นองค์ที่เคยได้รับพระราชทานอนุญาตเหมือนกันซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์ตรงนี้แต่องค์นี้มาย้ายมาจากเพชรบุรี
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ซึ่งองค์นี้อยู่ที่หน้าธนาคาร
ธนาคารทหารไทยธนชาตอาคารเพชรบุรีครับ
องค์ใหญ่อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
เอาย้ายมาเสร็จปุ๊บก็เลยจะมาตั้งที่พิพิธภัณฑ์ครุฑแห่งนี้
ใช่ครับ ก็จะมาประดิษฐานเพื่อให้เป็นที่ unseen ของจังหวัดสมุทรปราการ รวมถึงให้มีความโดดเด่นว่าเป็นองค์ครุฑที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหรือเรียกว่าในโลกก็ได้ครับ
อ๋อ เห็นบอกแล้วว่าองค์ครุฑองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยองค์นี้เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทำไมยังไม่ขึ้นตั้งคะ
ครับ ก็เนื่องจากหนึ่งขนาดขององค์ท่านที่มีความใหญ่กว่าเดิมเกือบสองเท่าตัว
อืม เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของโครงสร้างกับสองในขณะที่ก่อนท่านมาประมาณสิบห้า
เออ เออ
วันนะครับปกติสถานที่แห่งนี้ทางเข้าอะครับจะมีต้นไม้เป็นจำนวนมากรวมถึงด้านหลังอาคาร
เออ
แต่ก่อนหน้านี้ประมาณ สิบห้า วันมีพายุที่เห็นเนี่ยคือไม่ได้เกิดจากคนตัดนะครับแต่ลมพายุได้พัดมาหรือแม้แต่อาคารที่เราต้องบูรณะเนี่ยครับก็เกิดในเหตุการณ์ซึ่ง
เออ
สิบ กว่าปีไม่เคยมีเหตุการณ์เหล่านี้เลย
เป็นองค์ที่ทำจากอะไรคะ
องค์นี้ทำจากไฟเบอร์ครับ
เราเห็นองค์ใหญ่อย่างนี้แล้วแต่จริงๆแล้วก็ได้ข่าวว่าในพิพิธภัณฑ์ครุฑเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยอยากไปชมไหมคะพี่หนุ่ม
เรียนเชิญนะครับผม เดี๋ยวเข้าทางนี้นะครับ
ค่ะไปค่ะ ค่ะ พี่หนุ่มมาตรงนี้เป็นโถงต้อนรับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นโถงต้อนรับ แล้วก็เป็นแบบจำลองในเรื่องของคติความเชื่อพื้นฐานของคนไทย ที่ปรากฏตรงหน้าก็คือภาพวิจิตรหิมพานต์เป็นงานจิตรกรรม
ป่าหิมพานต์ วิถีหิมพานต์ภาพวาดเหรอคะ
ใช่ครับผม แต่ว่าด้านบนจะเป็นงานประติมากรรม
อันนี้คือวาดสดๆเลยเหรอ
ตรงนี้ครับจะเป็น texture แล้วก็ลงลวดลายเป็นลายไทย
กว่าจะมาเป็นพิพิธภัณฑ์ครุฑนี่เป็นยังไงคะ
คือต้องย้อนกลับไปครับผมก็คือว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับผม ธนาคารนครหลวงไทยกับธนาคารธนชาติครับได้ควบกิจการกัน พอควบกิจการครับตามพระราชบัญญัติพระครุฑพ่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และ สามสิบห้า องค์ครุฑทั้งหมดจึงต้องถูกอัญเชิญลงตามพระราชบัญญัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ครุฑเนี่ยมีคุณค่ากับวัฒนธรรมของคนไทย เดิมเนี่ยธนาคารธนชาติจะมีอาคารที่มีลักษณะเป็นดั่งนก ก็คืออาคารนี้เป็นดั่งนกตัวใหญ่กลางปีกอยู่ เพราะฉะนั้นครับทางธนาคารจึงได้เลือกสถานที่แห่งนี้ในการจัดองค์พระครุฑพระราชทาน และก็เป็นปีที่เรียกว่าเป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงครบเจ็ดรอบหรือ แปดสิบสี่ พรรษา เพราะฉะนั้นครับที่นี่ก็เลยจะถูกออกแบบนิทรรศการให้สอดคล้องให้แสดงเห็นถึงความเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ร่วมด้วยครับ
เราก็ได้รู้ความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์ครุฑแล้วนะคะเราไปดูจุดต่อไปดีกว่าว่าโซนที่สองนั้นเป็นครุฑพิมาน
ครับซึ่งก่อนที่จะขึ้นไปเราก็จะมีอีกห้องหนึ่งก็คือห้องเปิดตำนานพระยาสุบรรณเป็นการปูพื้นฐาน
เออ
บางคนอาจจะยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับองค์ครุฑเราก็จะให้เข้าชม
อืมอืม
วี ดี อาร์ จากครูมืดปราสาททองอลามก่อนครับ
อ่าพญาครุฑมีอยู่สององค์
สองคติ
พญาครุฑสุบรรณนี่เป็นคนที่ดูแลเรื่องทรัพย์สินเงินทองใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปหาคำตอบข้างบนกันครับ
โอเคไปค่ะ
พิพิธภัณฑ์ครุฑ ได้ถ่ายทอดตำนานเรื่องราวต่างๆของพญาครุฑ โดยเล่าเรื่องผ่านจุดกำเนิดจากดินแดนหิมพานต์
ครับเรียนเชิญครับ
เราขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งห้องต่อไปก็จะเป็นห้องครุฑพิมานหรือว่าดินแดนที่เป็นจุดเชื่อมระหว่างสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกากับโลกมนุษย์ก็คือป่าหิมพานต์ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญทางด้านขวามือครับ
ค่ะ
จำได้ไหมครับว่าภาพนี้ปรากฏอยู่ในกรุงเทพแถวดุสิตปรากฏที่ไหนครับ
โอ้จำไม่ได้แล้ว
ที่เนี่ยครับเป็นแบบจำลองที่ปรากฏอยู่ในสัปปายสภาสถาน เพราะสัปปายสภาสถานเนี่ยที่มียอด
อ๋อที่ ทำเนียบรัฐบาล
ใช่ครับผมก็คือสภาแห่งใหม่ของประเทศไทย โดยจุดศูนย์กลางก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นที่ประทับของท้าวสักกะ
อืม
และด้านล่างก็คือปราอานนท์ ส่วนเทพพระองค์นี้ครับผมเขาเรียกว่าบุตรของเจ้ากรุงพารี หรือว่าที่มีเราจะได้ยินคือพระชัยมงคล ซึ่งท่านเนี่ยก็เป็นคาสโนวาแห่งสวงสวรรค์ เพราะฉะนั้นครับหลายๆบุคคลที่เคารพท่านก็เพื่อให้เกิดความเรียกว่าความมีเสน่ห์
ต่อไปเป็นโซนที่สามคือโซนอะไรคะ
คนที่สามก็คือนครนาคราช เมื่อกล่าวถึงครุฑพี่ก้องอาจจะเคยได้ยินว่าครุฑกับนาคเป็น
อ่า ศัตรูกัน ไม่ถูกกัน
วันนี้ เราไม่ถูกกันจริงไหมครับ
จริงๆก็ว่าไม่น่านะก็ว่าน่าจะถูกกันนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบในห้องนี้ครับผม
อ่า
ความจริงครับภาพนี้ต้องย้อนกลับไปถ้าพี่ก้องดูแว็บแรกพี่ก้องคิดว่าเขาเป็นศัตรูหรือเขากำลังต่อสู้กันไหมครับ
ต่อสู้ค่ะ
แล้วบอกพี่ก้องว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะคืนดีกันพี่ก้องเชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อ
ต้องย้อนกลับไปครับเมื่อองค์นาคราชเนี่ยไปโกงองค์ครุฑและองค์ครุฑเนี่ยรู้เข้าก็เลยไปขอพรจากพระนารายณ์ให้สามารถกินมันเปลวเหลวของเหล่านาคราชได้กรรมจึงตกมาเป็นรุ่นต่อรุ่นจนมาถึงนาคราชพระองค์นี้ที่มีนามว่าปันทรกะนาคราชแต่ท่านเนี่ยเป็นผู้มีความฉลาดท่านจึงกินหินเหล่านี้ครับไว้ในท้องเป็นจำนวนมากพอครุฑจะโฉบลงจับท่านก็ไม่สามารถจับได้บังเอิญว่าปันทรกะนาคราชเนี่ยครับมีผู้ที่เคารพนับถืออยู่ท่านหนึ่งก็คือชีปะขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์พระยาครุฑจึงไปถามว่าเพราะเหตุใดลูกศิษย์ของท่านเราจึงจับไม่ได้เพราะนั้นเองครับเมื่อครุฑรู้ความดังกล่าวจึงบินโฉบลงไปจับปันทรกะนาคราชแต่ความจริงครับเสี้ยวนาทีนั้นปันทรกะนาคราชได้อุทานเป็นอัตถกถาและแปลใจความว่าเราไม่น่าบอกสิ่งที่ไม่ควรบอกกับบุคคลที่ไม่ควรบอกเลยเมื่อครุฑเนี่ยได้ฟังอัตถกถาดังกล่าวเลยเจ็บในอุราเพราะท่านเป็นผู้มีบารมีท่านเลยบอกงั้นเรากินท่านไม่ได้หรอกไม่งั้นเท่ากับเราเป็นผู้มีกลอุบายเอาอย่างนี้แล้วกันท่านปันทรกะท่านมาเป็นลูกศิษย์เราเถิดและเราจะดูแลท่านครุฑกับนาคเลยกล่าวอัตถกถาและยอมรับทำซึ่งกันและกันจึงเป็นเหตุยุติความอาฆาตแค้นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อ๋อ
คนไทยเราทุกคนตั้งแต่วันที่เราเกิดองค์ครุฑก็บินมาส่งเราวันที่วันที่เราเกิดเราจะได้เอกสารมาหนึ่งใบครับ
ยังไงคะ อ๋อมีครุฑในสูจิบัตรอ่า
ครับ พอเราโตขึ้นมาอีกครับอยากจะได้สิ่งต่างๆครุฑก็ต้องมอบให้
เป็นธนบัตร
ธนบัตรหรือแม้แต่จะหลับจะนอนไม่อยากให้ใครมาไล่ครุฑก็ต้องรับรองโฉนดที่ดิน
อืม อ๋อ
อยากมีครอบครัวมีสามีหรือแม้แต่จดทะเบียนสมรสหรือแม้แต่วันสุดท้ายที่จากโลกใบนี้ไป
จดทะเบียน ก็ต้องมีครุฑไปส่งเรา
ใช่องค์ครุฑตรงนี้นะครับก็จะเป็นองค์ครุฑที่มีความสมบูรณ์สมบูรณ์ที่สุดที่เป็นองค์ครุฑไม้ไม่ใช่องค์ครุฑ
ของธนาคาร
ใช่ครับที่มีการเก็บรักษาเนื่องจากลักษณะของปากของท่านด้วยปกติเนี่ยครุฑจะงุ้มปากแต่การอ้าปากก็คือการเปิดรับทรัพย์ถ้างุ้มก็รับไม่ได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าครับพระองค์ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกให้ฟ้าดินทรงเป็นพยานและให้คำมั่นสัญญากับปวงชนชาวไทยเราไว้ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมแต่เดิมคนไทยไม่ได้มีความเจริญรุ่งเรืองพระองค์ทรงเหนื่อยพระองค์ทรงหนักทรงพลิกผืนฟ้าฟื้นผืนน้ำสร้างผืนดินอันนี้ครับก็คือสิ่งที่สะท้อนว่าองค์ครุฑที่แท้จริงคือพระบารมีของพระมหากษัตริย์ที่ดูแลไพร่ฟ้าประชาชน
โอ้สัตว์ แล้วตอนนี้ห้องนี้ก็คือเรามีครุฑอยู่
ห้องนี้ครับมีประมาณแปดสิบกว่าองค์ครับแต่โดยทั้งหมดรอบพิพิธภัณฑ์จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบองค์ครับ
ถามหน่อยทำไมแต่ละองค์หน้าไม่เหมือนกัน
ต้องบอกแบบนี้ครับองค์ครุฑเนี่ยจะสามารถจำแนกลักษณะใบหน้าได้สามลักษณะลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าองค์ครุฑหน้านกซึ่งจะมีใบหน้าเป็นดั่งนกแล้วก็รอยยิ้มยก
แล้วมาอันนี้องค์นี้
เขาเรียกว่าองค์ครุฑหน้ายักษ์ครับก็คือว่าบุคคลที่อยากให้สร้างองค์ครุฑแบบนี้ก็คือในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมี
โอ้
แล้วก็องค์ด้านบนนะครับจะเรียกว่าองค์พุทธหน้าเทวดาก็คือสาขาอนุวงศ์ก็คือมีใบหน้าเป็นดั่งมนุษย์แต่มีปากเป็นนก แต่หากเราสังเกตลักษณะเท้าท่านครับอย่างนี้จะเรียกว่าครุฑเท้าตั้งหรือครุฑเท้าดุลหากครุฑเท้าดุลเนี่ยจะใช้ในส่วนของราชการ แต่หากเป็นตราประทับของหน่วยงานราชการทั่วไปจะใช้ครุฑเท้าเหยียด และคนที่มาพิพิธภัณฑ์ครุฑเนี่ยก็จะมีปรากฏในเรื่องของเอาแอปพลิเคชันโทรศัพท์หรือว่ากระเป๋าสตางค์ครับลอดใต้ผ่านองค์ครุฑหรือแม้แต่บัตรประจำตัวประชาชน
พี่หนุ่มองค์นี้คือ
องค์แรกของพิพิธภัณฑ์ครุฑโดยธนาคารทหารไทยนาชาติหรือว่าธนาคารนครหลวงไทยครับ
แล้วองค์ไหนที่แบบโอ้คนบอกว่าเป็นองค์ซึ่งไม่มีซิกแพคแล้วคนบอกชอบมาอุดมสมบูรณ์
สาขาเยาวราชเนื่องจากพระองค์อื่นเนี่ยจะมีเสิร์ชแต่พระองค์จะสวมหมวกฮ่องเต้ก็คือไม่ได้สวมมงกุฎ
อ๋อ อ๋อถ้าอยากจะมาที่พิพิธภัณฑ์ครุฑนะจังหวัดสมุทรปราการได้ไหมเปิดวันไหนบ้างครับพี่
จะเปิดวันศุกร์และเสาร์ของทุกสัปดาห์สามรอบครับคือสิบโมงบ่ายโมงและบ่ายสามโมงโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด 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 สอง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากเลย
ครับด้วยความยินดี
ลิ้นติดโปรแฟร์มาต้อนรับศักราชใหม่ปีหกแปดนะคะ
พร้อมกับเราสองคนกับงานมหกรรมอาหารที่มีแต่ของกินของอร่อยกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า หนึ่งพัน เมนู
เราอยู่กันที่ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลศาลายาค่ะตามเราสองคนกันได้เลยนะคะ มาร้านนี้ร้านอะไรคะ
หมูสะเต๊ะมังกรทองครับจากเยาวราชอันดับหนึ่งของเยาวราชหมูสะเต๊ะเนื้อนุ่มไร้มันอยากเชิญชวนทุกท่านสัมผัสความอร่อยอย่างที่คุณต้องการทุกอย่างครบสมบูรณ์แบบหมักทั้งหมดนี่สองวันกว่าจะออกมาได้ทานเป็นเจ้าเดียวที่สามารถเก็บตู้เย็นได้หนึ่งอาทิตย์สามารถเอามาอุ่นร้อนและนุ่มอร่อยเหมือนขึ้นจากเตาเราทำได้คนเดียวในประเทศไทย
อ่ะขายยังไง
ชุดเล็กสิบไม้ร้อยยี่สิบชุดใหญ่ยี่สิบไม้สองร้อยสี่สิบ
เฮียได้ไปมาแล้วไม่รู้กี่รายการนะคะแต่มากับลิ้นติดโปรของเราทุกรายการเลยหมูสเต๊ะมังกรทอง อ่า
กินแล้วไม่รู้จักเบื่อครับมันอร่อยจริงๆมันสุดยอดสุดยอดเลยครับ
คุณหน้าคุณตานะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอะไรคะ
กิฟค่ะ
จาก
ไลฟ์สดขายเค้กเป็นประจำ
ร้าน Royal Crown Bakery ค่ะ
เค้กคุณมันเลอรสยังไงบอกสิ
เค้กหน้านิ่มค่ะ ต้นตำรับทำมา หกสิบ ปีแล้วค่ะ อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตหน้านิ่มค่ะ
กล่องละสี่สิบห้าบาท
โอ้ย
สามกล่อง
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบร้อยเป็นสิบห้าบาทหนามาก
อุ้ย อ่ะ อืมอืม
อร่อยไหม
ผสมโกโก้ได้นวลเนียนอร่อยมากไม่
แต่มีสินค้าใหม่ด้วยคืออะไรคะ
มีสตรอเบอรี่บล็อกค่ะ บานอฟฟี่ค่ะ อันนี้กล่องละร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
อืมอร่อยอยากกินอ่ะ
แวะมาได้เลยนะคะที่ Royal Town Bakery ในงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะราคาสินค้าจับได้ทุกอันเลยนะคะและมีโปรโมชั่นทุกร้านเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
แล้วมาอิ่มหนำสำราญกับลิ้นติดโปรแฟร์ได้
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ที่ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลศาลายาค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์รีบไปกันแล้วเถอะ
บอกก่อนนะคะว่าตอนนี้นะคะก้องมาอยู่ที่นี่ค่ะหลังจากอิ่มอกอิ่มใจกับพิพิธภัณฑ์ครุฑเรียบร้อยแล้ว บอกก่อนถ้ามาสมุทรปราการต้องมาร้านนี้ ร้านในหมาทะเลมีชีวิตตำรุนะคะ ร้านอาหารทะเลที่คัดสรรปูสด หอยสดปลาทะเลสด เพื่อคนรักอาหารทะเลสดๆรับประกันความสดใหม่เจ้าของร้านน่ารักมากแถมนะคะยังได้ไซส์ใหญ่ถูกใจคนรักอาหารทะเลแน่นอนค่ะเมนูของทางร้านมีเลือกหลากหลายและที่สำคัญนะคะราคาจับต้องได้ชาวกรุงเทพมาร้านนี้ค่ะร้านในหมาทะเลมีชีวิตตำครุค่ะ อ้าวมาเจอคุณเอ๋เจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเอ๋น่ารักมากเป็นเจ้าของร้านที่น่ารักที่สุดเลยนะคะวันนี้ค่ะหลังจากที่เราไปพิพิธภัณฑ์ครุฑมาเรียบร้อยแล้วก็แวะมาร้านนี้เลยร้านชื่อ
ร้านนายหมาค่ะ
นายหมานะคะทำไมถึงชื่อนายหมา
ก็เป็นชื่อของคุณพ่อค่ะ
ร้านนายหมาเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณสามสิบกว่าปีค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่คุณเอ๋เล็กๆเลยสิ
ใช่ค่ะ
เขาบอกวัตถุดิบของคุณเนี่ยกุ้งสดปลาสดปูสด เอามาจากไหนเลือกยังไงสดขนาดไหนอืม
ก็คือเอามาจากทะเลเลย แล้วก็ส่งจากหลายที่ค่ะ
อาหารที่สไตล์ไหน
จะเป็นอาหารทะเลค่ะ แล้วก็จะเป็นเหมือนผสมผสานกับจีนนิดนึงใช่
อ๋อเป็นผสมผสานกันความโดดเด่นและจุดเด่นของร้านนายหมา
ของเราจะใช้วัตถุดิบที่แบบเป็นๆซะส่วนใหญ่ ใช่
อืมคือของสดน่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทุกอย่าง
ใช่ไหม ถ้าอยากได้ความอร่อยอิ่มคุ้มเงินต้องมาที่นี่
ค่ะ
เราจะมาลองชิมมาดูเมนูแต่ละอันก่อนอันอื่นก็เลยมีน้ำมะพร้าวสดๆให้กินด้วยนะคะ อ่าชื่นใจคุณเอ๋จะต้องเริ่มมาไหนจานแรก ที่เป็นจานที่ signature ของของที่ร้านนายหมานี่
ลองแบบหวานๆไปก่อนแล้วกัน
อ่ะอันนี้คือ
มันจะเป็นซี่โครงหมู
ทำไมมันเป็นมันเป็นหวานๆนี่เพราะอะไรคุณเอ๋
อันนี้เขาจะไปปรุงรสกับเผือกค่ะ
และนี่คือซี่โครงหมู
แล้วก็ ซี่โครงหมูค่ะใช่
และนี่คือเผือก
ใช่ ค่ะ
อืม แบบสไตล์เหลาเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แบบเหลาเลยซี่โครงหมูนิ่มมากต่อไปค่ะคุณเอ๋ค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นปลาฉลามผัดฉ่าอันนี้เมนูไทยหน่อย
เป็นปลาฉลามผัดฉ่า เนื้อปลาฉลามนี่คุณเอ๋เลือกยังไงอะ
ของเราใช้ปลาฉลามเป็นเลยค่ะ
เนื้ออร่อยเนาะ
อร่อย
อืมเผ็ดกำลังดีต่อไปค่ะคุณเอ๋คืออะไรคะนี่
อันนี้เป็นต้มยำปลาหมอนะคะ เป็นอันนี้ใช้ปลาหมอทะเลตัวละประมาณหกสิบโล
เออ อืม โอ้ตัวใหญ่นะคุณเอ๋
ใช่
ชิมน้ำต้มยำก่อน คือรสชาติเนี่ยนะ คือเป็นผสมผสานระหว่างไทยกับจีนแต่มันมีความกลมกล่อมอร่อยคุณเอ๋ปลาหมอคุณเด้งมากเลยอ่ะนี่สดๆเลยนะเนี่ย เนื้อปลาหมอรสมาก ดีมากเลยมากแล้วบอกก่อนห้องคุณเอ๋ที่นี่ดีมากเนาะมีห้อง วี ไอ พี ด้วยมาเป็นส่วนตัวได้
เป็นส่วนตัวค่ะเป็นกรุ๊ป
เราเมนูอะไรคะคุณเอ๋คะ
อันนี้จะเป็นปลาฉลามเหมือนกันนะคะ
อืม
อันนี้จะเป็นนึ่งแบบจีนนะคะอันนี้จะเป็นผสมผสานเพราะมันจะมีใบกะเพราด้วย
เออ นี่เอาก้าออกแล้วนี่
ก็มีกั้งบ้างนิดหน่อย
อืมหอมน้ำมันงาเนาะ
หอมใช่
แล้วมันมีความนิ่มปลาฉลามนี่นิ่มเนาะ
นิ่มค่ะ
อร่อยไม่เลี่ยนเลย
ไม่เลี่ยน
เพราะมันใบกะเพราใช่ไหม
ใช่
ต่อค่ะเอ
อันนี้จะเป็นกั้งแก้วนะคะอันนี้ใช้กั้งแก้วเป็น
กั้งนี่บางคนไม่กินก็บอกกินยาก
อ๋อลองลอง
คนกินตรงไหน
ตรงกลางเลยค่ะเนื้อเยอะค่ะอันนี้จะเป็น เอ่อเกล็ดขนมปังค่ะปรุงรสพิเศษ
กั้งคุณเอ๋นิ่มมากเลยอ่ะสดมากเลยเด้งมาก
ใช่ค่ะเราใช้กั้งเป็น
เนื้อมันเด้งมากคุณเอ๋ อืมดีต่อไปค่ะคุณเอ๋นี่คือ
อันนี้จะเป็นหอยมะระนะคะผัดหน่อไม้ฝรั่งค่ะ
อืมนี่ต้องกินคู่อย่างนี้เนาะหอยมะระนี่เป็นหอยยังไงไม่เคยเจอเลยอ่ะ
หอยจะมีเปลือกมันจะมีหนามแหลมๆสีขาว
หอยมันจะมีความหนึบๆเนาะ
หนึ่ง
เด้งๆเนาะหอยมะระนี่ไปลวกสดๆก็ได้ไหม
ได้ค่ะ
จิ้มเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหม
ได้ค่ะลูกค้าบางคนก็กินเป็นซาซิมิได้ค่ะ
อืม ต่อไปค่ะ
อันนี้จะเป็นปลากระพงหม่าล่าไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดร้อนเกินไปเนาะ
ไม่ไม่
กำลังสบายดีมากกินข้าวยิ่งกินข้าวยิ่งดีเนาะ
ใช่ ใช่
มาถึงอันนี้คือกุ้ง
กุ้งขาว
สดๆเลย
ค่ะเป็นๆ
โอ้โหสดจริงๆอ่ะคุณเอ๋แกะแล้วรู้เลยอ่ะ เนื้อกุ้งเด้งมาก ขอสองตัวนะคุณเอ๋นะ
ได้เลยค่ะ
แล้วคุณเอ๋นี่มีกี่ที่นั่งคะ
ถ้าเป็นโซนด้านหลังจะมีเจ็ดห้องค่ะ
เออ
แล้วก็จะมีข้างหน้าจะเป็นห้องแอร์ใหญ่แล้วก็เป็นด้านนอก
ร้านเปิดกี่โมงกี่โมงคุณเอ๋
สิบโมงค่ะถึงสี่ทุ่ม
แล้วถ้าเกิดเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวัน
อยากไปโทรถามไหมโทรถาม
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม เก้า เจ็ด สาม สอง ค่ะ เฟซบุ๊ก ก็ในหมาทะเลมีชีวิตตำหลุเลยค่ะ
บอกวิธีการมาหน่อยคุณเอ๋
ถ้ามาจากเมืองเมืองโบราณนะคะก็ตรงมาได้เลยค่ะแล้วก็จะเจอแยกตำหลุนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายขับเข้ามาประมาณสามกิโลค่ะจะเจอสะพานลอยคนข้ามค่ะแล้วก็ชิดซ้ายได้เลย
เจอเลยแล้วร้านใหญ่มาก
ใช่ ค่ะ
ป้ายในหมานี่ทับเราตายเลยอะตัวใหญ่มากอะคุณผู้ชมคะมาสมุทรปราการครั้งนี้หนุกมากๆเลยบอกเลยนะครับว่าท่องเที่ยวเมืองไทยนี่มันมีความสุขจริงๆอบอุ่นแล้วก็อาหารก็อร่อยมากๆต้องขอบอกว่าเทปนี้ก้อง record นะคะ ขอบคุณคุณเอ๋มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้สุดยอดมากเลยค่ะกับพิพิธภัณฑ์ครุฑที่เดียวในไทยและอาเซียนที่บอกเล่าเรื่องราวของครุฑโดยเฉพาะถือเป็นสถานที่แปลกใหม่ที่คุณผู้ชมเปิดประสบการณ์ตามรอยเรื่องราวเรื่องเล่าความเชื่อเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับพวกเราคนไทยว่าครุฑนั้นมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่าจะเป็นแค่ตราสัญลักษณ์ที่เราเห็นกันจนชินตาอาทิตย์หน้าก้องจะพาไปเจอนี่ที่ไหนต้องติดตามชมกันตามก้องไปเจอนี่ทุกวันเสาร์เจ็ดโมงเช้าดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus ค่ะ